สุดสลด เกิดเหตุโศกนาฏกรรมจากเครื่องบินตก 2 รายวานนี้ 7 กุมภาพันธ์ 2568 เครื่องบินเล็กตกบนถนนในบราซิล หวิดชนรถจำนวนมากที่จอดรอสัญญาณไฟ ก่อนไถลชนรถบัส มีผู้เสียชีวิต 2 ราย ส่วนเหตุเครื่องบินสูญหายที่อลาสก้าพบซากแล้ว ดับยกลำ 10 ราย คลิปจากกล้องวงจรปิดที่แชร์บนสื่อสังคมออนไลน์ แสดงให้เห็นเครื่องบินเล็กลำหนึ่ง ตกบนถนนและเกิดไฟไหม้ ไถลไปบนถนนสายหลักในนครเซาเปาโล ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของบราซิล และผ่านหน้ายวดยานหลายสิบคันที่กำลังรอสัญญาณไฟจราจร ก่อนพุ่งชนกับรถบัส และระเบิดไฟลุกท่วม เหตุเศร้าสลดนี้เกิดขึ้นไม่กี่นาที หลังจากเครื่องบิน King Air F-90 ขึ้นบินจากสนามบินกัมโปเดมาเต ที่รองรับเที่ยวบินประเทศ ในช่วงสายของวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ เป็นเหตุให้นักบินและผู้โดยสารเสียชีวิต 2 ราย และยังเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 6 คน ผู้โดยสารบางส่วนบนรถบัสที่ถูกเครื่องบินชน ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และมีคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปพอดี ล้มลงบนถนน ได้รับการปฐมพยาบาล ภาพจากที่เกิดเหตุแสดงให้เห็นควันดำหนาทึบผวยพุ่งขึ้นฟ้า แต่พนักงานดับเพลิงเข้าควบคุมเพลิงได้อย่างรวดเร็ว ด้านพนักงานสอบสวนลงพื้นที่ ถ่ายรูปและสัมภาษณ์ผู้เห็นเหตุการณ์ เพื่อรวบรวมข้อมูลพฤติการแวดล้อม ณ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเครื่องบินกำลังพยายามลงจอดฉุกเฉินหรือไม่ขณะประสบเหตุ บราซิลมีเหตุเครื่องบินเล็กตกหลายครั้ง สถิติจากศูนย์ป้องกันและสอบสวนอุบัติภัยทางอากาศพบว่าในเดือนมกราคมเกิดอุบัติเหตุแล้ว 20 ราย มีผู้เสียชีวิต 8 ราย ส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินส่วนตัวและเครื่องบินใช้ในการเกษตร ปี 2567 บราซิลมีอุบัติเหตุเครื่องบินทุบสถิติในรอบ 10 ปี ที่จำนวน 175 ราย มีผู้เสียชีวิต 152 ราย ส่วนที่สหรัฐอเมริกา หน่วยยามฝั่งอลาสก้าแจ้งว่า พบซากเครื่องบินแบบเซสนา 208B แกรนด์คาราวาน ในจุดที่อยู่ห่างจากเมืองโนม ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว 55 กิโลเมตร และพบร่างผู้เสียชีวิต 3 ราย ภายในซากเครื่องบินที่เหลืออีก 7 รายยังไม่สามารถนำออกมาได้ ด้วยสภาพของตัวเครื่องบิน เครื่องบินลำนี้เป็นของสายการบินแบริ่งแอร์ แต่ทำการบินแบบส่วนตัว บนเครื่องมีผู้โดยสาร 9 คน นักบิน 1 คน ออกเดินทางจากเมืองยูนาลาคลีตมุ่งหน้าเมืองโนม ระยะทางประมาณ 240 กิโลเมตร แต่สูญหายไปในขณะอยู่นอกชายฝั่งทะเล ห่างจากเมืองนอร์ตันซาวประมาณ 19 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งกล่าวว่า เครื่องบินประสบกับอะไรบางอย่าง เป็นเหตุให้สูญเสียความเร็วและระดับความสูงอย่างกระทันหัน นับเป็นโศกนาฏกรรมทางอากาศครั้งที่ 3 ของสหรัฐในเวลาไม่ถึง 10 วัน หลังจากเหตุเครื่องบินโดยสารชนนกกลางอากาศกับเฮลิคอปเตอร์กองทัพสหรัฐ ใกล้กรุงวอชิงตันดีซี เมื่อวันที่ 29 มกราคม เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 67 ราย 2 วันต่อมาเครื่องบินขนส่งทางการแพทย์ตกที่เมืองฟิลาเดลเฟีย เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 7 ราย